สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้เป็น Chaos Kill Team ครับ ก็จะเป็นพวกแบบทัพ Blood ทัพของ Felgor Ravager แล้วก็มีตัวของ Chaos Cults นะครับ ส่วนตัวของ Chaos Space Marine เนี่ย จะไปอยู่ในกลุ่มสุดท้ายนะครับ อ่ะ เริ่มที่ Blood เลยดีกว่าครับ Blood เป็นยังไง Blood เนี่ย เล่นเกี่ยวกับพวก Blood token ครับผมก็คือทุก Ready Step ครับ ของแต่ละ Strategy Phase เนี่ย ได้ Blood 1 อัน ครั้งแรกที่ทำให้ Operative ศัตรูหมดสภาพได้ได้ Blood 1 อัน หรือ the first time friendly operative ฝั่งเราครับ หมดสภาพใน 6 นิ้ว ของ Operative ศัตรูเนี่ย ในแต่ละ turning point ก็คือมี 3 ทางนะ Ready Step ได้ Blood ทำศัตรูหมดสภาพครั้งแรกได้ Blood แล้วก็ถ้าเกิดฝั่งเรามีตัวละคร Operative เนี่ย หมดสภาพใน 6 นิ้วของศัตรูครับผมได้ Blood ครับผม มันบอกว่า as a strategic gambit ครับ you can assign any of your unassigned blood token to friendly blood operative ช่วงไอ้ strategic gambit เนี่ย คุณสามารถเอา blood token เนี่ย วางไว้กับตัว friendly เพื่อนเราครับ ที่อยู่ในกองทัพ Blood เนี่ย แต่ละ operative มี blood token ได้แค่ 1 เม็ดนะครับ จากนั้นถ้า 4 หรือมากกว่าครับ Operative ที่อยู่ใน Kill Zone นะฮะ มี blood token คุณจะสามารถเลือกความสามารถหนึ่งจาก Gaze of the God ได้ จนถึงจบ Turning Point บอกว่าเมื่อใดก็ตามที่ Blood Operative ฝั่งเราครับ มี blood token อย่างน้อยอยู่กับตัวเนี่ย อาวุธจะมี Accurate 1แล้วก็ถ้าเพื่อนไอ้ Blood ของเราเนี่ย อยู่ภายใต้อำนาจของ Gaze of the God ครับผม คุณสามารถเก็บ retain one of your normal success as a result of accurate 1 weapon rule คือถ้าปกติ accurate เนี่ยไม่ได้ normal success ถูกไหม แต่ถ้าเกิดโดน Gaze of the God เพราะว่ามีความสามารถติดเอาไว้เนี่ย ไอ้ที่เป็น normal success นะครับ จาก accurate 1เนี่ย จะกลายเป็น critical success แทน อ่ะ เพราะงั้นทัพนี้เล่นยังไงก็เน้นส่งคนหน่วยเราอ่ะไปหมดสภาพใส่ศัตรูหรือทำศัตรูหมดสภาพ แล้วก็รอ ready step นะครับ พยายามแจก blood ให้ครบให้เร็วที่สุด104คนให้ได้ครับผม ถัดมาครับ Symbol of Bloody Worship ครับผม เมื่อใดก็ตามที่ Blood ฝั่งเราเนี่ย จบ action ครับ ถ้ามันไม่หมดสภาพ แต่ทำ damage ใส่ศัตรูได้ครับผม จะ heal 1 lost wound ก็คือว่าฟื้นเลือด1 Bitter Demise ครับผม เมื่อใดก็ตามที่ blood ฝั่งเราเนี่ย หมดสภาพให้ทอยเต๋า D3 ครับ ถ้าออก 3 อ่ะ เดี๋ยวเอาออก 3 ก่อนนะทำ damage เท่ากับแต้มที่ทอยได้ ใส่ศัตรูที่มองเห็นในระยะ 2 นิ้ว จากตัวที่เราทอย D3 อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไอตัวที่เราใช้ทอยครับ มันมี blood token อยู่ ขอแค่2บวกพอ ทอย D3 ได้2ปุ๊บศัตรูโดน damage ตามแต้มที่ทอยได้เลย แต่ถ้าเกิดไม่มี blood token อยู่ต้องเป็น 3 เท่านั้นนะครับ ทอย D3 โอเค ถัดไปครับ Traitor Ogryn ก็คือ Ogryn ที่เป็น traitor น่าสงสารว่ะ Move 6 save 5 เลือด 16 ถึกจังวะ Power Maul and Mutant Claw ตี 4 ครั้งฮิต3บวก damage 5/6 มี Rending มีช็อคนะครับ Avalanche Muscle ครับผม เมื่อใดก็ตามที่ Operative นี้จบการ move จากการชาร์จ คุณสามารถทำ damage D3 ใส่ศัตรู Operative ที่อยู่ใน control range ของมันได้ ชาร์จปุ๊บชน โดน damage ใส่ศัตรูผม Chemical Enchant you can ignore any change of this operative APL stat and it not affected by enemy operative shock and stun weapon ไอตัวนี้มันโดบมาครับ โดนลบ APL ไม่ได้ แล้วก็ไม่รับผลจากอาวุธเพศช็อคและ stun ด้วย Bruise whenever your opponent select a valid target if this operative has a conceal order ถ้ามัน conceal order อยู่ it cannot use light terrain for cover ครับ ถ้ามัน conceal อยู่ มันใช้ light terrain cover ไม่ได้ With this can allow this operative to be target อ่ะ คือศัตรูเลือกมันเป็นเป้าได้ แต่ว่ามันยังมีใช้ cover save ได้นะ ถ้ามีอยู่ Slow with ครับ you must spend 1 additional AP for this operative to perform the pick up marker and mission action ก็คือถ้าเกิดจะใช้มันเพื่อทำการ pick up marker แล้ว mission ต่างๆนะครับ ต้องจ่ายเพิ่มอีก1 AP นะครับ มันถึกอะแต่ว่ามันสมองไม่ค่อยดีพูดง่ายๆ อันนี้คือ blood ครับผม ถัดไป Felgor Ravager ครับ พี่วัวของเราฮะ พี่วัวนี่เป็นแนว frenzy ครับผม Frenzy เป็นยังไง เมื่อใดก็ตามที่Felgor Ravager ที่ไม่มี Frenzy token เนี่ย หมดสภาพระหว่างการต่อสู้ มันจะยังไม่หมดสภาพนะครับ แต่ว่ามันจะรับ Frenzy token มา All remain attack die are discard ก็คือถ้าเกิดว่าติด Frenzy ปุ๊บทุก attack die ที่ติดอยู่เนี่ย discard ให้หมด ถ้าเกิดเป็น Conceal Order อยู่ให้เปลี่ยนเป็น Engage แทน ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่า Felgor Ravager ของเราเนี่ย มี Frenzy Token อยู่ มันจะมีผลอย่างนี้ครับ 1 มันจะหมดสภาพได้ เมื่อทำตามเงื่อนไขนี้เท่านั้น 2. มันไม่สามารถอยู่ในสภาพ Conceal Order ได้ 3. มันบาดเจ็บ ถือว่ามันบาดเจ็บนะ 4. มันไม่สามารถ perform การ pick up marker ได้ทำ mission action ไม่ได้ด้วยยกเว้นการเปิดประตู Operate hatch For the purpose of determine control of marker treat its APL stat as 1 ก็คือถ้าเกิดจะเอามันยึดจุด marker นะฮะ ให้คิด APL มันแค่ 1 ถือว่าอันนี้เป็นแต้มสุดมีค่าทบกบทับทุกอย่างเนี่ย ได้แค่ 1 คราวนี้ถ้ามันติดไอ้ Frenzy Token แล้วทำไมถึงจะฆ่ามันได้ Felgor Ravager ที่ติด Frenzy Token เนี่ย จะหมดสภาพก็ต่อเมื่อ 1. มันทำ activation เสร็จแล้ว 2. Operative ของฝ่ายตรงข้ามครับทำการต่อสู้หรือ retaliating กับมันแล้วทำตีติด critical ก็คือหมดสภาพเลย 3. ถ้าทำ normal success ได้ 2 ครั้งหมดสภาพครับ จากหลาย unit หลาย operative ก็ได้นะ 2 ตัวช่วยกันตีจนมันหมดสภาพก็ถือหมดสภาพเช่นกันครับผม and enemy ถ้ายิงมาแล้วติด critical ก็หมดสภาพ แล้วก็ Battle End ครับ ตอนจบเกมก็หมดสภาพนะฮะ ฝั่งตรงข้ามจะมองว่า Felgor Ravager ที่มี Frenzy Token เนี่ย เป็นพวก Incapacitate ก็คือหมดสภาพแหละ เมื่อต้องการใช้คิดเรื่องของการ scoring เช่นว่ามึงฆ่าได้เปล่าเอาฆ่าได้ครับแม้จะติด คือมันยังไม่ตายเพราะมันมี Frenzy Token แต่ว่ามันถือว่าหมดสภาพ ก็ต้องเอาไปคิดแต้มเช่นกัน หรือไปใช้กับพวกไอคอนสมัตต่างๆ เช่น Power from Pain ของ Hand of the Archon Chaos Cult อะไรพวกนี้ถ้ามีอะไรเกี่ยวพวกหมดสภาพครับ ใช้ได้ถือว่าตัวที่ติด Frenzy Token เนี่ยหมดสภาพไปแล้ว อ่ะ War Paint คุณสามารถ ignore คือเพิกเฉยต่อการเคลื่อนที่ที่เปลี่ยนไป ปกติ injure หรือบาดเจ็บเนี่ย มันจะเคลื่อนที่ลดลงอันนี้ไม่สนครับ เคลื่อนที่เท่าเดิม แล้วก็ violent temperament ครับผม เมื่อใดก็ตามที่ Felgor Ravager ทำการ fighting หรือ retaliating หลังจากที่คุณ roll attack die ไปแล้ว คุณสามารถใช้กฎ violent temperament ได้ ถ้าทำตามนั้นนะครับ คุณสามารถ reroll attack die ทุกลูกได้ เช่น คุณทอยปุ๊บ โอ้โห แม่งห่วยทุกลูกเลย reroll ใหม่ครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยดีลูกหนึ่งห่วยลูกหนึ่งคุณต้องวัดใจว่าจะทอยใหม่หมดหรือเปล่า ถัดไปครับเป็นตัว unit บ้างครับ Felgor Dreadknell ครับผม ตี4ครั้ง hit 4 damage 2 3 rend 8เอ้ยยิงนี่มันไม่ใช่ตี Bludgeon ครับผมเป็น Brutal นะฮะ Attack 4ครั้ง hit 3 4 4 cri ก็เท่าเดิม อ่ะ Icon Bearer ครับ Operative ตัวนี้ไม่ได้รับเอฟเฟกจาก Marker Control Bullet Point of the Frenzy Faction Rule อ่ะ ไม่รับผลจาก Marker Control Bullet Point นะฮะ จาก Frenzy Faction Rule แล้วก็เมื่อใดก็ตามที่ determine ว่าตัวนี้ control a marker ให้คิด APL stat แค่1เท่านั้น as 1 higher notice isn't change it APL stat ก็คือไม่ได้เปลี่ยน APL ตรงนี้ แต่ที่อะไรก็ตามที่เปลี่ยนไปคิดแค่1เท่านั้น ถ้าผิดตรงนี้ขออภัยนะฮะ ผมยังไม่ชัวร์กฎของไอซิสนาเท่าไหร่ War Gong ครับผม whenever an attack die could inflict critical damage on a friendly Felgor Ravager operative ถ้าเกิดมีการ attack ใส่เพื่อนเราในระยะ3ของไอตัวนี้ครับผม แล้วติด critical ถ้าเกิดไอตัวนี้ไม่ติด Frenzy Token อยู่ คุณสามารถเลือกให้ attack die นะฮะทำแค่เป็น normal damage แทนไม่เป็น critical นะครับ เหมือน bearer ถือธงสู้อยู่อะมันก็ทำให้แบบกัน critical ได้ Gungnir จ่าย1 AP ครับผม จนถึงสตาร์ทของ Operative ตัวนี้ next activation หรือจนกระทั่งไอตัวนี้เนี่ยหมดสภาพ ไม่ว่าอะไรมาก่อนนะฮะ เมื่อใดก็ตามที่ Operative Shooting ใส่ตัวนี้มีฝั่งข้ามยิงใส่มัน เพิ่มค่า save stat ครับ1แล้วก็ไม่สนใจกด piercing ด้วย โอเคครับ จบ Felgor Ravager แล้วก็เดี๋ยวผมลืมเหมือนลืมพูดเรื่องสำคัญไป อ่ะ เอาบัตรนิดนึงเหมือนลืม บัตรเนี่ยเน้นทำ blood token ครับ Ready Step แล้วก็ทำให้ศัตรูหมดสภาพตัวเองหมดสภาพในระยะ6นิ้วของศัตรูเพื่อเก็บให้ครบอย่างน้อย4 blood token นะฮะ แปะให้ครบ 4 เพื่อเอา Gaze of the God buff ให้ทีมตัวเองครับ นี่คือของบัตรนะ แล้วก็ถ้าเกิดศัตรูจะฆ่าเราเนี่ย ก็จะลำบากเพราะว่าฆ่าปุ๊บ ถ้าติดบัตรปุ๊บมันทำ damage ตอนตายได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นแสบทั้งเรื่องของการบุกเข้ามาตี แล้วก็การที่โดนศัตรูบุกมาตีด้วย ส่วน Felgor Ravager เนี่ย พี่วัวเราถือคติว่าหมดสภาพไม่หมดจริงครับผม หมดแล้ววิ่งต่อได้ ถ้าเกิดอยากให้หมดจริง คุณต้องยิงซ้ำ2ที หรือว่าคุณตีคีใส่มันนะครับ แต่จุดอ่อนของพี่วัวคือติด Frenzy แล้วมันยึดจุดโง่อะถ้าเน้นยึดจุดไม่เหมาะกับทัพนี้ครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากวิ่งไล่ฝ่ายตรงข้ามเน้นเอามันครับ พี่วัวสนุกนะ ถัดไปครับ Chaos Cult อันนี้เล่นยากนิดนึง เท่าที่อ่านมาคือมันมีความสามารถคือ Mutation ครับผม ระหว่างการต่อสู้เนี่ย Chaos Cult สามารถ mutate ได้คือกลายพันธุ์ครับ เป็นยังไง เป็น Strategic Gambit ครับผม คุณสามารถ mutate Chaos Cult Operative เนี่ย ตาม turn turn 1ครับ 2 ตัว turn 2 2 ตัว turn 3 3 ตัว turn 4 4 ตัวครับ 4 ขึ้นไป4 4 ตัวนะฮะ มันจะเปลี่ยนอย่างนี้ ไอ้พวก Devotee เนี่ย ถ้าเกิดว่าไอ้ Friendly Devotee ของเราเนี่ย Operative เนี่ย ทำให้ศัตรูติดเขาเรียกว่าหมดสภาพได้ มันสามารถ mutate ได้ครับผม Each operative cannot mutate more than one per turning point คือหนึ่งตัว mutate กลายพันธุ์ได้ครั้งเดียวตอนหนึ่ง turning point นะฮะ mutate แล้วจะเป็นยังไง ถ้า devotee ทำการ mutate จะกลายเป็น mutate operative แต่ถ้าเกิดพวก mutate เนี่ย ทำการแปลงร่างอีกครั้งครับ จะกลายเป็นพวก torment max one per turning point คือแปลงเป็น torment ได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่ง turning point นะ คือคุณต้องแปลงงี้ turn 1สองตัวเป็น mutate เป็น mutant สองตัวได้ turn 2สองตัว ตัวหนึ่งเป็นจาก mutant เป็น torment อีกตัวหนึ่งจาก devotee เป็น mutant ได้ turn 3ครับ คุณก็แปลงเป็น torment ได้หนึ่งตัว แล้วก็ หาพวกdevotee มาแปลงเป็น mutant ต่อ คุณสามารถมี mutant ได้สูงสุด 5 ตัว แล้วก็มี torment สูงสุด แค่ 3 ตัวนะครับ แล้วเมื่อเวลาแปลงร่างปุ๊บมันจะแปลงเป็นตัวใหม่ เวลาแปลงเนี่ยคือให้ swap the miniature ให้แบบฐานตรงกลางมันเท่าเดิม ถ้าแปลงร่างปุ๊บ damage ที่เคยมีอยู่ wound ที่เสียไปครับ จะ เดี๋ยวนะ lose a number of wound equal to the loss of damage ที่เกิดขึ้นนะครับ ที่เสียไปตั้งแต่ตอนที่เป็นร่างเดิมพอ mutate ปุ๊บ ยังคงอยู่นะฮะ แต่ร่างใหม่มันจะเลือดเยอะขึ้น มันถือว่าเป็น operative ตัวเดิม กฎเดิมที่เคยใช้กับมันจะมีผลเหมือนเดิมนะครับ ที่ใช้ไป อ่ะ แปลงร่างก็ดียังไงอะ Accursed Gift ครับผม ถ้าเกิดว่า Chaos Cult ของเราแปลงร่างได้ mutate ได้เนี่ย เมื่อ Devotee แปลงเป็น mutant ครับ select one primary accursed gift ก็คือว่าแปลงจาก devotee คือพวกผู้ศรัทธาเป็นพวกกลายพันธุ์ เลือก accursed gift หนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างครับผม แล้วก็เมื่อ mutant กลายพันธุ์แล้วกลายเป็นพวก torment พวกถูกแบบปนเปื้อนจัดๆนะฮะ ก็จะได้รับ accursed gift อีกหนึ่งชิ้น Mutant มีหนึ่งhas your primary accursed gift แล้วก็ all friendly torment operative has your primary and secondary accursed gift ครับ ก็คือ mutant ถือ1 torment ถือ2 You cannot select the same accursed gift more than one per battle คุณไม่สามารถติด accursed gift เหมือนกันได้มากกว่า 1 ครั้งต่อ1การต่อสู้ฮะ มีอะไรบ้างเช่น Chitinous ครับผม Improve this operative save stat ไป 1 คือเพิ่ม save 1 Silhouette you can ignore any change to the hit stat of this operative melee weapon from being injured injure แล้ว hit stat ไม่เปลี่ยน This operative melee weapon has the brutal weapon rule อาวุธที่ตี melee ครับ ตีประชิดอ่ะ มี brutal weapon rule ด้วย โอเคครับคำสั่งต่อไป Baleful Script ครับ Once per battle ครับ Strategic Gambit Change one of your Accursed Gifts ก็คือเปลี่ยน Accursed Gift ที่ได้มาฮะ Note that if it's an Accursed Gift and it has the Abhorrent Mutation 5 5 Ploy only that operative benefit from this ถ้าเป็น Abhorrent Mutation 5 5 Ploy เนี่ย มีแต่ operative ตัวนี้นะครับ ที่ได้ผลประโยชน์จากไอ้ Accursed Gift อันนี้ ดูยากจังว่าเดี๋ยวไอ้ทับนี้น่าต้องไปเจาะลึกตอนกดออกมาใหม่ ถัดไปครับ Exaltation in Pain นะผม Chaos Cult Operative ไม่สามารถ injure บาดเจ็บได้ เมื่อใดก็ตามที่ Operative is shooting offense ถ้าฝั่งตรงข้าม shooting ใส่ Chaos Cult ของเรานะครับ ที่บาดเจ็บไปแล้วเนี่ย สมมติบาดเจ็บไปปุ๊บ คุณสามารถ reroll defense die ได้หนึ่งลูกครับผม ถัดไปครับ stat บ้างดีกว่า Breast Blade ครับผม ไม่มียิงไกลแล้วครับ move 6 save 5 wound 8 บอบบางอยู่นะ แต่ดาบโอเคอยู่ครับ ตี4ทีฮิต4บวก damage 4/6 lethal 5บวก โอ้แรงอยู่นะ Cut Them Down ผมเมื่อใดก็ตามที่ operative ฝั่งตรงข้ามทำการ fall back ในระยะ control range ของตัวนี้ครับ คุณสามารถใช้ Cut Them Down ได้ ถ้าทำอย่างนั้นปุ๊บทำ damage D3 บวก1 damage ใส่ operative ฝ่ายตรงข้ามก่อนที่มันจะเดินไป ถ้าเกิด enemy operative is within control range of two of these operative ถ้าเกิดว่าศัตรูที่ทำการ fall back เนี่ย อยู่ในระยะของ base blade เนี่ยสองตัว โดน 2d3 บวก2แทนครับผม Attune in Purpose เมื่อใดก็ตามที่ operative activate คุณสามารถ activate another ready but friendly base blade operative ใน 6 นิ้วของมันได้ ถ้ามี base blade หลายตัวครับไอ้นี่ประกาศใช้ปุ๊บ activate เพื่อน base blade activate ต่อเลยครับผม ทัพนี้เน้นอะไร เน้นการ mutate ครับ คุณต้องพยายามทำ damage ได้เยอะฆ่าฝั่งตรงข้ามให้ได้ ให้เขาหมดสภาพอ่ะ จะได้ mutate กลายพันธุ์ได้ If whenever friendly duty operative เออใช่ เนี่ย incapacitate an enemy operative in control range it can mutate แปลว่าถ้าเกิดคุณฆ่าก็ได้คุณ mutate ได้ อันนี้เล่นยากครับ คือเหมือนบังคับว่าคุณต้องวิ่งเข้าไปบวกเพื่อ mutate แปลงกลายพันธุ์ให้เขาให้เห็นน่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็อดนะฮะ ถ้าแบบเขาแบบอยู่ไกลยิงสอยเราไม่ได้แปลงร่างก็อดเช่นกัน แต่ว่า มัน1ต่อ1เลยอะคือคุณนอกนี่ไปตีเขาให้ตายอะ เพื่อจะ mutate อันนี้เล่นยากอยู่ครับ Chaos Cult แต่คิดว่าร่างแปลงมันน่าจะเก่งพอสมควร เพราะว่าผมดูในกล่อง พวกที่มีร่างแปลงมาแล้วเนี่ย น่าจะ ต้องดูกฎเต็มเต็มอีกทีว่าแปลงร่างเป็นตัวไหนไหนได้บ้าง แต่นี่จะตัวเก่าแล้วก็ถือว่าเก่งอยู่นะ ต้องรอดูอีกทีนึง โอเคครับ นี่ก็จบแล้วครับกับเรื่องของ Chaos Kill Team นะฮะหวังว่าเป็นข้อมูลเป็นประโยชน์ สไตล์การเล่นสงสัยตรงไหนก็ถามได้ในช่องคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ